จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณกินข้าวโอ๊ตทุกวัน อาหารเช้าครับเป็นมื้อที่สำคัญได้มีหมอ รวมถึงนักโภชนาการรวมถึงนักวิจัยต่างๆ แนะนำครับให้คุณกินข้าวโอ๊ตในทุกๆเช้าที่เป็นอาหารธรรมชาติ ที่ดูแลคุณตั้งแต่ภายในจนถึงภายนอกเลยครับ สวัสดีครับผมโค้ชโจสุขภาพดีเราปั้นได้ ฟังคลิปนี้จนจบครับ คุณจะรู้ว่าเมื่อคุณกินข้าวโอ๊ตทุกๆวันจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของคุณครับ รวมถึงการเปลี่ยนข้าวโอ๊ตแบบธรรมดาที่น่าเบื่อให้เป็นเมนูอาหารที่น่ากินอีกด้วยครับ ก่อนอื่นครับก็ฝากกดติดตามเพื่อจะไม่ได้พลาดครับความรู้เกี่ยวกับการลดน้ำหนักรวมถึงการดูแลสุขภาพกันนะครับ ทั้งทางเฟซทาง YouTube รวมถึงทาง TikTok ด้วยครับผม ข้าวโอ๊ตครับเป็นหนึ่งสุดยอดอาหารที่มีคุณค่าทางอาหารสูง และนิยมครับทานกันอย่างแพร่หลายครับในหมู่ของคนรักสุขภาพ รวมถึงครับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักครับ ซึ่งครับนิยมนำมาทำเป็นอาหารเช้าและเป็นส่วนผสมในอาหารคลีนได้หลากหลายเมนูครับด้วยที่ข้าวโอ๊ตครับเป็นธัญพืชที่ให้พลังงานสูง แต่ให้ไขมันที่ต่ำครับรวมถึงมีวิตามินและเกลือแร่ที่ดีต่อร่างกายครับ สามารถนำไปใช้เป็นพลังงานได้อย่างทันที นอกจากนี้ครับข้าวโอ๊ตยังมีประโยชน์และคุณค่าทางอาหารอื่นๆอีกมากมายครับ ข้อที่1ครับผิวของคุณครับจะ ใสเรียบเนียนครับข้าวโอ๊ตครับเหมาะกับการดูแลการอักเสบ เช่น ผิวหนังอักเสบ ผื่นที่ผิวหนัง นอกจากนี้ครับยังช่วยดูแลผิวของคุณ รวมถึงทำให้ผิวใสเรียบเนียนข้าวโอ๊ตครับมีคุณสมบัติพิเศษครับ แร่ธาตุมากมายสังกะสีช่วยทำความสะอาดผิวขจัดสารพิษต่างๆครับยังช่วยกระชับรูขุมขนฟื้นฟูผิวของคุณครับและยังมีธาตุเหล็กช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิว ส่วนแมงกานีสครับก็ช่วยลดการบวมอาการอักเสบช่วยสมานแผลและรักษารอยแผลเป็นที่จากไฟไหม้อีกครับ ผิวเสียต่างๆครับส่วนแมกนีเซียมครับช่วยให้เลือดไหลเวียนดีผลัดเซลล์ผิวเก่าซ่อมแซมผิวใหม่ได้อีกด้วยครับ ข้อที่2ครับเสริมสร้างกล้ามเนื้อครับสิ่งที่ร่างกายสร้างกล้ามเนื้อคนส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าคือโปรตีนใช่ครับโปรตีนจึงมีความสำคัญกับร่างกายของคุณครับและร่างกายครับก็ยังต้องการคาร์โบไฮเดรตและไขมันเช่นกันครับพบได้ในข้าวโอ๊ตเลยครับครับให้พลังงานกับคุณครับคือสิ่งที่สำคัญที่คุณต้องใช้ในชีวิตประจำวันรวมถึงการทำกิจกรรมต่างๆและรวมถึงการออกกำลังกายด้วยครับข้าวโอ๊ตครึ่งถ้วยครับก็จะให้ ได้รับโปรตีนถึง 15% ของปริมาณโปรตีนต่อวันเลยนะครับเพื่อนทุกคน ข้อที่3ครับคุณจะได้รับสารต้านอนุมูลอิสระที่เพิ่มขึ้นนั่นเองครับข้าวโอ๊ตครับผมอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ จะช่วยบรรเทาการคัน อาการอักเสบ ความดันโลหิต แล้วก็ยังสร้างสารต้านอนุมูลอิสระเพิ่มขึ้นครับ มีความสำคัญก็คือเบต้ากลูแคนครับจะช่วยลดน้ำตาลในเลือดและเพิ่มการผลิตไนตริกออกไซด์ครับช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือด ยังลดคอเลสเตอรอลครับแล้วก็ยังช่วยสร้างแบคทีเรียตัวดีในลำไส้และในกระเพาะอาหารของคุณได้ครับและยังทำให้คุณอิ่มเร็วอิ่มนานมากครับจากที่การคุณกินข้าวโอ๊ตยิ่งครับมื้อเช้าครับคุณกินอาหารที่มีวิตามินซียิ่งส่งผลต่อสุขภาพของคุณดีอีกด้วยครับ ข้อที่4ครับร่างกายสดชื่นกระปรี้กระเปร่าครับข้าวโอ๊ตครับอุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรตที่ดีต่อร่างกายของคุณจึงไม่จำเป็นครับที่คุณจะต้องกินข้าวเลยครับผมข้าวโอ๊ตครับยังอุดมไปด้วยสารอาหารครับที่มีประโยชน์ในปริมาณเพียงแค่ครึ่งถ้วยของอาหารคุณก็จะได้รับสารอาหารถึง 190% ของอาหารที่แนะนำคือ RDI ของแมงกานีสครับ 41% ของอาหารที่แนะนำหรือ RDI ครับของฟอสฟอรัสครับ 34% ครับของอาหารที่แนะนำหรือ RDI ของแมกนีเซียมครับ 24% ครับของอาหารที่แนะนำหรือ RDI ของทองแดงนั่นเองครับ 20% ครับของอาหารที่แนะนำหรือ RDI ของสังกะสีและเหล็กครับ 11% ครับของอาหารที่แนะนำหรือ RDI ของฟอเลตครับ 39% ครับของอาหารที่เป็นแนะนำหรือ RDI ของวิตามิน B ครับ 10% ครับของอาหารที่แนะนำของ RDI ของวิตามิน B5 และสารอาหารที่มีประโยชน์น้อยกว่านั่นเองครับ ข้อที่5ครับช่วยลดน้ำหนักได้แบบสบายครับคาร์โบไฮเดรตแบบย่อยช้าที่อยู่ในข้าวโอ๊ตครับจะช่วยควบคุมความอยากอาหารช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและยังเพิ่มการเผาผลาญไขมันลดไขมันสะสมในร่างกายอีกด้วยครับเพราะว่าในข้าวโอ๊ตน่ะมันมีเบต้ากลูแคนครับจึงทำให้กินเข้าไปแล้วอิ่มท้องไปได้นานมากๆครับลดการกินจุกกินจิบได้ด้วยครับจึงส่งผลต่อการน้ำหนักแบบเร่งด่วนเลยครับผมข้อที่6ครับลดคอเลสเตอรอลในร่างกายครับผม กรดนอโรอิกครับผมและใยอาหารครับชนิดละลายน้ำที่มีอยู่ในข้าวโอ๊ตนะครับจะช่วยลดครับระดับไตรกลีเซอไรด์ครับรวมถึงคอเลสเตอรอลไม่ดีในเลือดของเราได้ครับคอเลสเตอรอลครับไม่ดีในเลือดครับก็จะทำให้เกิดการอักเสบส่งผลครับเป็นโรคต่างๆได้ครับรวมถึงหลอดเลือดสมองตีบตันรวมถึงโรคหัวใจวายครับเจ้าเบต้ากลูแคนครับก็จะช่วยทำความสะอาดครับไขมันครับจากผนังหลอดเลือดครับและยังป้องกันร่างกายของคุณ เป็น ให้หายจากการเป็นหลอดเลือดแข็งตัวได้อีกด้วยครับข้อที่7ครับป้องกันครับคนที่เป็นโรคหัวใจนะครับผมเพราะว่าข้าวโอ๊ตครับอุดมไปด้วยไขมันที่มีประโยชน์ต่อร่างกายช่วยบำรุงร่างกายทั้งหนึ่งช่วยดูแลหัวใจให้เลือดไหลเวียนดีครับเพราะว่า มีสารต้านอนุมูลอิสระในข้าวโอ๊ตครับป้องกันผนังหลอดเลือดเสียหายอีกด้วยครับข้อที่8ครับหมดปัญหาในเรื่องการย่อยอาหารครับเพราะว่าได้มีงานวิจัยครับแนะนำให้กินพวกใยอาหารพวกไฟเบอร์ต่างๆครับอย่างน้อย 25-38 กรัมซึ่งใน1วันครับเพราะมันดีต่อการย่อยอาหารแค่กินไม่ต้องเยอะยังดีต่อคนที่มีปัญหาท้องผูกขับถ่ายยากเพราะว่ามันมีกากใยไฟเบอร์ที่สูงครับหมดปัญหาไปเลยครับใครที่ขับถ่ายยากแนะนำครับให้กินข้าวโอ๊ตเลยครับผม เมนูข้าวโอ๊ตครับที่อยากจะแนะนำครับที่ผมกินอยู่ครับก็เมนูที่1คือข้าวโอ๊ตผสมในน้ำเต้าหู้ครับเมนูที่2คือโจ๊กข้าวโอ๊ตนั่นเองครับเมนูที่3ครับคือคุกกี้ข้าวโอ๊ตเมนูที่4ครับคือแพนเค้กข้าวโอ๊ตครับเมนูที่5ครับที่ทำอยู่ที่ผมกินอยู่ก็คือไข่เจียวใส่ข้าวโอ๊ตครับแต่ละเมนูน่ากินมากๆครับก็ลองเอาข้าวโอ๊ตมาทานกันดูครับเพื่อสุขภาพที่ดีของเราครับผม ถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่ได้พลาดวิดีโอดีๆครับและมาเจอกันใหม่กับช่องโค้ชโจสุขภาพดีเราปั้นได้ใครที่มีปัญหาสุขภาพครับก็พิมพ์ใต้คลิปนี้ไว้เลยครับเดี๋ยวผมโค้ชโจจะมาตอบให้กับเพื่อนทุกคนแต่ถ้าเกิดเพื่อนคนไหนครับไม่รู้ว่าจะซื้อข้าวโอ๊ตที่ไหนจะยี่ห้ออะไรครับก็แนะนำยี่ห้อที่ผมทานอยู่ก็กดที่ใต้ลิงก์นี้เลยผมก็จะแนะนำข้าวโอ๊ตดีๆให้กับเพื่อนทุกคนครับผม